สำนักถังเลิศภพจบแดนตอนหนึ่งร้อยสามสิบสามตอนสองยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love anime มาต่อกันเลย แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นเสียงเดียวชัดเจนหนักแน่นดังก้องอยู่ในโสตประสาทของโฮวีเฮาเหมือนระฆังที่ถูกตีในสุสานเขาหันไปทางต้นเสียงโดยสัญชาตญาณเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นที่ปลายถนนภายในพระราชวังเงาร่างนั้นค่อยๆเดินตรงเข้ามาหาเขาอย่างมั่นคงรอบตัวเขาเต็มไปด้วยหมอกหนาทึบที่แม้แต่สายตาของโฮวีเฮาก็ไม่อาจมองทะลุได้มันไม่ใช่เพียงแค่หมอกแต่คือความมืดความมืดที่มีชีวิตมีเจตจำนงมีพลังมหาศาลอย่างลึกล้ำเหมือนความมืดนั้นสามารถกลืนกินแสงทุกดวงรอบตัวแม้แต่จิตวิญญาณของผู้มีพลังอย่างโฮวีเฮาก็ยังรู้สึกเหมือนกำลังถูกกัดกินช้าๆที่น่ากลัวยิ่งกว่าบุคคลนี้ไม่เคยปรากฏอยู่ในอุปกรณ์ตรวจจับจิตวิญญาณของเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียวมันเป็นอันตรายที่เกิดขึ้นอย่างปุบปับรวดเร็วและรุนแรงจนโฮวีเฮาไม่รู้ว่าจะตั้งรับอย่างไรเขาพยายามใช้ทักษะเลียนแบบเพื่อปกปิดตัวเองทันทีแต่ทุกอย่างกลับไร้ผลอีกฝ่ายเดินตรงมาหาเขาอย่างไม่สะทกสะท้านราวกับไม่มีอะไรสามารถซ่อนได้จากสายตาของเขาในที่สุดเงาร่างนั้นก็มาหยุดอยู่ห่างจากโฮวีเฮาเพียงสิบเมตรหมอกรอบตัวค่อยๆจางลงและภาพของชายคนนั้นก็ปรากฏออกมาอย่างชัดเจนในสายตาของเขาหัวใจของโฮวีเฮาแทบหยุดเต้นเขารู้จักชายคนนี้จำได้แม่นยำชายผู้ที่เป็นหนึ่งในสามผู้แข็งแกร่งที่สุดของทั้งทวีปณปัจจุบันหนึ่งในสุดยอดผู้ทรงอำนาจที่โลกนี้ยำเกรงคนที่แม้แต่นามก็ยังแทบไม่มีผู้ใดกล้าเอ่ยถึงหากไม่จำเป็นและใช่โฮวีเฮาเคยเห็นเขามาก่อนในอดีตอันเลือนรางในวันหนึ่งที่ไม่อาจลืมเลือนได้ตลอดชีวิตอู้ข้ารู้สึกประหลาดใจที่ได้เห็นเจ้าถ้าซีสุยไม่บอกข้าเกี่ยวกับการมีอยู่ของเจ้าข้าคงยากที่จะเชื่อว่าเจ้าจะเติบโตขึ้นมาถึงระดับนี้ได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่ปีเสียงนั้นฟังดูเก่าแก่และเต็มไปด้วยความเมตตาราวกับว่าเขากำลังพูดกับสหายเก่าที่ห่างหายไปนานมันไม่ใช่เสียงของผู้ที่อยู่สูงกว่าและกำลังเย้ยหยันเบื้องล่างแต่กลับให้ความรู้สึกอุ่นราวกับคนที่เคยเฝ้ามองและเฝ้ารอให้เขาเติบโตฮัววีเฮาจ้องมองอีกฝ่ายอย่างแน่นิ่งก่อนจะเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงจริงใจข้าก็รู้สึกประหลาดใจเช่นกันที่ได้พบท่านที่นี่สวัสดีผู้อาวุโสหลงชายผู้นี้คือบุคคลในตำนานที่แทบไม่มีใครกล้าเอ่ยนามโดยไม่ยำเกรงชายที่สามารถควบคุมความมืดได้ราวกับมันคืออวัยวะส่วนหนึ่งของเขาหนึ่งในสองอัลติเมตโตหลัวที่ฮัววีเฮาเคยได้ยินชื่อเสียงของเขามานานแสนนานมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดจักรพรรดิมังกรโตหลัวหลงเสี่ยวเหยาเขาเคยมีชื่อเสียงในระดับเดียวกันกับเทพมังกรโตหลัวมู่เอินและพวกเขาทั้งสองก็เป็นผู้แข็งแกร่งจากรุ่นเดียวกันการได้เผชิญหน้ากับบุคคลเช่นนี้อย่างไม่ทันตั้งตัวทำให้หัวใจของฮัววีเฮาจมดิ่งลงไปทันทีเขารู้ดีว่าชายผู้นี้เป็นคนแบบไหนไม่ใช่ศัตรูที่เขาสามารถเอาชนะได้ด้วยกลยุทธ์หรือพลังที่เขามีในตอนนี้พลังของหลงเสี่ยวเหยาทรงพลังจนเหนือจินตนาการของเขาโดยสิ้นเชิงความคิดหนึ่งแวบขึ้นมาในใจถ้าเขาได้พบหลงเสี่ยวเหยาก่อนที่เขาจะสร้างแกนวิญญาณของตนเองเขาอาจจะยังคิดว่าตัวเองยังมีโอกาสหลบหนีหรืออาจต่อสู้เสมอภาคได้บ้างแต่ตอนนี้หลังจากที่เขาได้สัมผัสพลังระดับแกนวิญญาณและเข้าใจมันด้วยตัวเองเขาก็ยิ่งตระหนักชัดว่าพลังของอัลติเมตโตหลัวนั้นอยู่คนละระดับกับเขาโดยสิ้นเชิงพวกเขาคือมนุษย์ที่สามารถสู้กับเทพสัตว์อย่างตี้เทียนได้อย่างสูสีเพราะพลังวิญญาณของพวกเขาทั้งหมดได้ถูกรวมไว้ในแกนวิญญาณอันสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริงหลงเสี่ยวเหยาในตอนนี้แต่งกายด้วยชุดสีดำสนิทผมยาวสีขาวผลัดปลิวเบาๆตามลมที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหนเขาแตกต่างจากภาพความทรงจำที่โฮวีเฮาเคยเห็นเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิงไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกแต่เป็นความรู้สึกความหนาวเย็นและเงียบสงบที่อยู่รอบตัวเขามันบีบหัวใจเหมือนเวลาทั้งโลกหยุดเดิน เหตุผลที่ฮัววีเฮาไม่เคยคาดคิดว่าจะได้พบหลงเสี่ยวเหยาในแคว้นวิญญาณสวรรค์ก็เพราะเขาไม่เคยมีบันทึกการปรากฏตัวที่นี่มาก่อนเลยแม้แต่ในข้อมูลลับสุดยอดที่ฮัววีเฮารวบรวมจากทั่วทั้งทวีปก็ไม่มีสิ่งใดกล่าวถึงการเคลื่อนไหวของหลงเสี่ยวเหยาแม้แต่เศษเสี้ยวและในวินาทีที่เขาก้าวมาที่นี่เส้นทางหลบหนีทั้งหมดก็เหมือนจะถูกตัดขาดอย่างสมบูรณ์โดยไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปอูน้อยข้ายังจำการเดิมพันของเราได้ดีตอนนั้นเจ้าทำให้ข้าประหลาดใจมากแต่ตอนนี้เจ้าทำให้ข้าประหลาดใจยิ่งกว่าเดิมอีกเจ้ากลายเป็นปราชญ์วิญญาณได้จริงๆและจากคลื่นพลังวิญญาณของเจ้าข้าว่าเจ้าอยู่ไม่ไกลจากการเป็นชาววิญญาณเต็มตัวแล้วล่ะหลงเสี่ยวเหยาพูดด้วยน้ำเสียงที่คล้ายชื่นชมแต่แฝงความเสียดายบางอย่างไว้ในน้ำเสียงเขายืนเอามือไพล่หลังเงยหน้ามองท้องฟ้าเหนือศีรษะอย่างเงียบงันไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังครุ่นคิดถึงเรื่องใดอยู่ในใจอย่าพูดถึงอาจารย์ของข้าเลยฮัววีเฮาตอบอย่างเย็นชาถ้าอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ข้าว่าเขาคงจะรู้สึกอับอายที่ได้ยืนอยู่เคียงข้างท่านแม้พลังของเขาจะยังไม่เทียบเท่าชายตรงหน้าแม้พลังวิญญาณของเขาจะยังไม่สูงพอจะต่อกรแบบเท่าเทียมแต่ในแววตาของฮัววีเฮาไม่มีความหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยเพราะสิ่งที่หลงเสี่ยวเหยาเป็นในตอนนี้คือสิ่งที่เขาดูถูกคือคนที่เลือกเดินบนเส้นทางของความชั่วร้ายโดยสมัครใจเด็กๆพวกเจ้ามักไม่เข้าใจเรื่องราวของคนรุ่นเก่าหลงเสี่ยวเหยาขมวดคิ้วเล็กน้อยน้ำเสียงของเขาหนักแน่นและแฝงด้วยความเงียบขรึมฮัววีเฮาหัวเราะเย็นๆก่อนจะตอบกลับด้วยคำพูดที่เฉียบคมข้าไม่เข้าใจข้ายอมรับแต่สิ่งที่ข้ารู้คือท่านเลือกที่จะอยู่ฝ่ายของพวกมันฝ่ายของโบสถ์เทพผีใครจะรู้ว่าท่านช่วยพวกมันสังหารผู้คนไปมากแค่ไหนสิ่งที่โบสถ์เทพผีทำได้ในวันนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะท่านอยู่เบื้องหลังข้าไม่เข้าใจในระดับของท่านท่านสามารถยืนเดี่ยวได้ด้วยเกียรติยศและพลังของตนเองแต่ท่านกลับเลือกจะอยู่ใต้คำสั่งของพวกวิญญาณชั่วร้ายช่วยพวกมันทำลายชีวิตคนบริสุทธิ์ท่านไม่รู้หรือว่าหากพวกมันยึดครองทวีปได้เมื่อไหร่เป้าหมายต่อไปคือการควบคุมมนุษยชาติทั้งหมดให้กลายเป็นทาสของพวกมัน หลงเสี่ยวเหยาเงียบไปเล็กน้อยสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่ามันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เจ้าคิดหรอกเจ้าคิดว่าเจ้าแห่งวิญญาณชั่วร้ายเกิดมาพร้อมกับความชั่วร้ายในหัวใจหรือความคิดของพวกเจ้าของเจ้ากับพวกเจ้าแห่งวิญญาณอื่นๆมันผิดมาตลอดความจริงคือเจ้าแห่งวิญญาณชั่วร้ายส่วนใหญ่สมควรได้รับความสงสารต่างหากเพราะโลกไม่เคยยอมรับพวกเขาเพียงเพราะลักษณะของวิญญาณยุทธที่แตกต่างพวกเขาถูกผลักไสถูกเหยียดหยามพวกเขาต้องเติบโตท่ามกลางความเจ็บปวดความโดดเดี่ยวและความแค้นที่ไม่มีวันได้รับการเยียวยานั่นแหละจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนิสัยของพวกเขาถึงบิดเบี้ยวและสุดโต่งแต่ข้าเชื่อว่าถ้าจักรวรรดิจันทราสามารถพิชิตทวีปนี้ได้สำเร็จและให้ความยุติธรรมกับเหล่าเจ้าแห่งวิญญาณชั่วร้ายได้โลกจะเปลี่ยนไปพวกเขาจะควบคุมตัวเองได้และสุดท้ายแล้วใครจะเป็นคนปกครองแผ่นดินนี้มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรนักสำหรับข้าฮัววีเฮาหัวเราะออกมาอย่างเย้ยหยันใช่บางทีสิ่งที่ท่านพูดอาจจะมีเหตุผลอยู่บ้างเจ้าแห่งวิญญาณชั่วร้ายบางคนอาจสมควรได้รับความสงสารจริงๆตั้งแต่พวกเขายังเป็นเด็กพวกเขาโดนผลักไสถูกเกลียดชังได้รับการปฏิบัติที่ไม่ยุติธรรมข้าไม่ปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นเขาสบตาหลงเสี่ยวเหยาอย่างไม่หวั่นเกรงแม้แต่น้อยแต่ท่านจะใช้สิ่งนั้นมาอ้างเพื่อทำลายโลกได้อย่างไรพวกเขาเลือกจะฆ่าพวกเขาเลือกจะฝึกฝนพลังวิญญาณด้วยวิธีชั่วร้ายที่แลกมาด้วยเลือดแล้วแบบนั้นจะถือว่าเป็นเส้นทางที่ถูกต้องได้อย่างไรบางคนข้าไม่รู้จักดีพอจะตัดสินเขาเว้นจังหวะแล้วพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งเย็นแต่ถ้าจะพูดถึงเย่ซีสุย เทพแห่งความตายโตหลัวข้ายินดีจะเรียกเธอว่าผู้อาวุโสเพราะความเคารพที่ข้ามีต่ออาจารย์ของข้าแต่ในสายตาข้าเธอคือราชาปีศาจในหมู่มนุษย์ต่างหาก คำพูดนั้นทำให้แววตาของหลงเสี่ยวเหยาเปลี่ยนไปในทันทีดวงตาของเขาแคบลงและจ้องมองมาอย่างเย็นเยียบน้ำเสียงของเขากลายเป็นเหล็กที่ห่อหุ้มด้วยความมืดข้าจะไม่ยอมให้เจ้าพูดถึงซีสุยในแบบนั้นอีก แรงกดดันมหาศาลพุ่งเข้ามาจากทั่วทิศทางฮัววีเฮารู้สึกเหมือนร่างกายของเขาถูกตรึงแน่นด้วยภูเขาอันมองไม่เห็นพลังวิญญาณของหลงเสี่ยวเหยาหนักหน่วงราวกับจะบดขยี้เขาให้กลายเป็นเศษฝุ่นในวินาทีเดียวแต่แม้จะเจ็บจนลมหายใจแทบขาดเขาก็ยังฝืนตัวตรงไว้และเอ่ยอย่างแข็งกร้าวด้วยแรงทั้งหมดที่เหลืออยู่ในปอดข้าพูดผิดหรือเสียงของเขาสั่นเล็กน้อยแต่ชัดเจนเธอคือโตหลัวแห่งความตายเธอควบคุมเจดีย์เทพแห่งความตายอาวุธที่สามารถเผาวิญญาณได้เป็นพันในคราวเดียวเจ้าเห็นมันไหมข้าเห็นมันกับตาของข้าเองทุกครั้งที่มันปล่อยพลังเต็มที่วิญญาณนับพันถูกเผาไหม้พวกนั้นคือวิญญาณของคนที่เธอฆ่าและขังเอาไว้ภายในมีเจ้าแห่งวิญญาณชั่วร้ายกี่คนกันที่เธอใช้เจดีย์นั้นฆ่าอย่างเลือดเย็นแล้วชีวิตของคนที่พวกเขาสังหารอย่างไร้ปราณีล่ะพวกเขาไม่มีชีวิตเหมือนกันหรือเย่ซีสุยไม่ได้แค่ขังร่างแต่เธอขังวิญญาณเอาไว้ด้วยและสุดท้ายเธอก็เผามันทิ้งหลงเสี่ยวเหยาเงียบในตาของเขาหม่นลงในชั่วขณะหนึ่งไม่มีคำโต้แย้งเพราะเขารู้ดีทุกคำพูดของโฮวีเฮาคือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้แม้แต่เขาเองก็เห็นกับตาและรู้ว่าทุกวิญญาณในเจดีย์นั้นล้วนเคยมีชีวิตจริงๆในที่สุดเขาก็ถอนหายใจเบาๆสายตาของเขามองออกไปไกลราวกับทอดผ่านกาลเวลาข้าหันหลังกลับไม่ได้อีกแล้วเขาพูดเสียงแผ่วข้ายอมทำทุกอย่างเพื่อซีสุยแม้จะต้องอยู่ในเงามืดตลอดชีวิตข้าก็ยอมสิ่งเดียวที่ข้าทำได้ในตอนนี้คือควบคุมตัวเองไม่ให้ฆ่าคนไปมากกว่านี้ข้าไม่รู้ว่าที่โบสถ์เทพผีทำไปทั้งหมดมีอะไรบ้างแต่ข้ารู้ว่าซีสุยเชื่อว่าเมื่อทวีปนี้รวมเป็นหนึ่งแล้วจะมีคำสั่งใหม่และความสงบสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเวลานั้นมาถึงฮัววีเฮาไม่ได้ตอบอะไรอีกเขาจ้องมองชายตรงหน้าอย่างเย็นชาในใจของเขามีทั้งความโกรธความเจ็บปวดและความเสียใจที่แผ่กระจายเป็นวงกว้างแต่ลึกลงไปเขายังมีความหวังบางอย่างซ่อนอยู่แม้ตอนนี้เขาจะไม่มีพลังพอจะต่อสู้กับจักรพรรดิมังกรโตหลัวได้ด้วยตัวคนเดียวแต่เขายังมีสิ่งหนึ่งอยู่ในร่างกายเกล็ดย้อนกลับของเทพเจ้าสัตว์ร้ายและตราบใดที่เขายังมีลมหายใจเขาจะไม่มีวันยอมให้โลกใบนี้ถูกครอบครองโดยเงามืดของโบสถ์เทพผีเด็ดขาดฮัวอวีฮาวสามารถหลบหนีจากเงื้อมมือของเทพแห่งความตายตัวหลัวได้ด้วยการปกป้องจากเกล็ดอสูรเทพสัตว์อสูรย่อมปรากฏตัวขึ้นเองหากหลงเสี่ยวเหยาโจมตีใส่เขาและนั่นทำให้เขารู้สึกว่าถูกคุกคามอย่างแน่นอนนอกจากนี้ในตอนนี้ฮัววีฮาวยังมีแกนวิญญาณของตัวเองแล้วปริมาณพลังงานที่ร่างกายสามารถรับได้จึงเพิ่มขึ้นอย่างมากหลังจากที่ดูดซาบแก่นแท้น้ำแข็งหลีกลับนี้ไปแล้วการจะฆ่าเขานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายหลงเสี่ยวเหยากล่าวอย่างชัดเจนคุณหวังว่าพลังของเทพสัตว์ร้ายจะปกป้องคุณใช่ไหมดวงตาของฮัวยูฮาวเริ่มจดจ่อแต่เขาไม่ได้พูดอะไรหลงเสี่ยวเหยายิ้มเล็กน้อยเมื่อเห็นการยินยอมอย่างเงียบๆของฮัวยูฮาวพ่อหนุ่มข้าสนใจในตัวพ่อหนุ่มมากจริงๆถึงจะอายุยังน้อยแต่ฝึกฝนได้ถึงระดับนี้ถือว่าเป็นพรสวรรค์มากเลยนะซีซุยบอกข้าเกี่ยวกับสถานการณ์ของพ่อหนุ่มมานานแล้วและข้าจะไม่ทำผิดพลาดแบบเดียวกันอย่างแน่นอนต่อหน้าสุดยอดโตหลัวคุณไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เพียงเพราะมีความสามารถในการป้องกันหลงเสี่ยวเหยาหยุดชะงักและหันหลังกลับไปที่ดาดฟ้าริมถนนเขาคว้ามือขวาในอากาศและกล่าวคุณเฝ้าดูมาสักพักแล้วออกมาเถอะคุณผู้หญิงโลกที่เงียบสงบและมืดมิดกลับคืนสู่สภาวะปกติอีกครั้ง เสียงที่ฮัวยูห่าวไม่ได้ยินดังขึ้นอีกครั้งอากเสียงร้องอันคมชัดดังขึ้นพร้อมกับเงาที่ดึงลงมาจากท้องฟ้าด้วยพลังที่รุนแรง รูปร่างและเงานั้นก็ตกลงมาไม่ไกลจากด้านหลังของฮัวยูห่าวฮัววิวีห่าวรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยเมื่อแรงกดดันที่หลงเสี่ยวเหยาปลดปล่อยออกมาใส่เขาหายไปอย่างสมบูรณ์เขาเหลือบมองไปด้านหลังโดยไม่รู้ตัวและคราวนี้เขาก็ประหลาดใจอย่างแท้จริงในขณะที่เขาไม่สามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของหลงเสี่ยวเหยาได้เขาก็ไม่สามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของคนคนนี้ได้ด้วยการตรวจจับทางจิตวิญญาณ การตรวจจับจิตวิญญาณของฮัววี่หาวนั้นทรงพลังอย่างยิ่งแต่มันก็ยังมีจุดอ่อนสำคัญอยู่เช่นว่าฮัววี่หาวจะให้ความสนใจเป็นอันดับแรกกับคลื่นพลังวิญญาณที่รุนแรงเมื่อเขาใช้การตรวจจับในพื้นที่กว้างโดยธรรมชาติแล้วเขาจะไม่สนใจคนธรรมดาที่ไม่มีคลื่นพลังวิญญาณเลยเพราะคนเหล่านั้นไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อเขามากนักหากมีคนตั้งใจซ่อนพลังวิญญาณของตนอย่างถูกวิธีในกลุ่มคนทั่วไป ฮัววี่หาวก็จะตรวจจับพวกเขาได้ยากขึ้นแต่ถ้าคู่ต่อสู้ตั้งใจจะโจมตีเขาก็จำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณที่อยู่ใกล้เขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เหตุผลเพียงข้อเดียวที่เขาไม่พบคนผู้นี้ก็คือคนผู้นี้คุ้นเคยกับเขาอย่างดีรู้จักวิธีการตรวจจับจิตวิญญาณของเขาและซ่อนตัวอยู่บนถนนบริเวณพระราชวังพร้อมกับซ่อนพลังวิญญาณของเธอเอาไว้โดยไม่เคลื่อนไหวใดๆคุณมาที่นี่ทำไมเสียงของฮัววี่หาวสั่นเทาแตกต่างกับความสงบก่อนหน้านี้ของเขาอย่างชัดเจนเขาไม่กลัวถ้าต้องเผชิญหน้ากับจักรพรรดิมังกรโตหลัวด้วยตัวเองเพราะสิ่งเลวร้ายที่สุดที่อาจเกิดขึ้นคือความตายซึ่งเขาเคยเผชิญมานับครั้งไม่ถ้วนแต่ครั้งนี้เขาไม่สามารถรักษาความเย็นชานั้นไว้ได้เมื่อจ้องมองคนตรงหน้าเพราะเธอดูเหมือนกับตงเอ๋อเธอคือถังอูถงถังอูถงไม่ได้ร่อนลงบนพื้นอย่างมั่นคงแต่ก็ไม่ได้ตกลงไปจนไร้ความหมายมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดยังคงเมตตาเด็กสาวผู้นี้เธอลุกขึ้นยืนจ้องมองฮัวหยูห่าวอย่างใจเย็นทำไมข้าถึงอยู่ที่นี่ไม่ได้ มุมปากของฮัวหยูห่าวโค้งเป็นรอยยิ้มฝืนๆเขาไม่มีอะไรจะพูดอีกเพราะตอนนี้พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดและไม่มีทางหนีไปได้แม้พวกเขาจะต้องการไม่มีประโยชน์อีกแล้วที่จะตามหาคำตอบว่าเพราะเหตุใดถังอูถงถึงมาที่นี่หลงเสี่ยวเหยายิ้มอย่างเย็นชาสาวน้อยน่ารักอะไรเช่นนี้เธอซ่อนตัวมานานแล้วพยายามจะโจมตีข้าหลายครั้งหลังจากที่ข้าปรากฏตัวแต่เธอก็ไม่เคยหาโอกาสได้เมื่อเธออยู่ใกล้ๆข้าเชื่อว่าพลังของเทพสัตว์ป่าของคุณจะไม่สามารถใช้ได้เต็มที่ไปหาที่อื่นเธอที่นี่เสียงดังเกินไปหลงเสี่ยวเหยาโบกมือเพียงครั้งเดียวทุกสิ่งรอบตัวก็จมอยู่ในความเงียบและความมืดมิดอีกครั้งฮัวหยูห่าวและถังอูถงรู้สึกได้ทันทีว่าคลื่นพลังวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวได้เกิดขึ้นคลื่นพลังวิญญาณนั้นแผ่กระจายออกไปทุกทิศทุกทางโดยมีพวกเขาเป็นศูนย์กลางพลังจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความมืดมิดนี้ยากจะต่อต้านมันกวาดล้างทุกอย่างรอบตัวไปพร้อมกับบิดเบี้ยวของพื้นที่ฮัวหยูห่าวพยายามใช้การตรวจจับจิตวิญญาณเพื่อตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้นแต่พลังจิตวิญญาณของเขากลับไม่สามารถออกจากร่างกายได้เลยนี่แหละคือพลังของอัลติเมตโตหลัวฐานการบ่มเพาะพลังของฮัวหยูห่าวยังไม่เต็มที่แต่เขาเคยประสบกับผู้ฝึกตนระดับสูงมาก่อนสัมผัสของเขานั้นทรงพลังอย่างมาก และเขารู้สึกว่ามังกรฝึกตนเทวะแห่งความมืดนี้มีระดับการบ่มเพาะสูงกว่าเย่ซีสุยทั้งคู่คืออัลติเมตโตหลัวแต่พลังต่อสู้ของมังกรฝึกตนเทวะแห่งความมืดนั้นแข็งแกร่งกว่ามากฮัวหยูห่าวสงสัยว่าอาจารย์ของเขาแข็งแกร่งกว่ามังกรฝึกตนเทวะแห่งความมืดในวัยปัจจุบันหรือไม่ถังอูถงปรากฏตัวที่ด้านหลังฮัวหยูห่าวโดยไม่ให้รู้ตัวเธอจับแขนเขาอย่างประหม่าฮัวหยูห่าวหันกลับมาและใช้พลังวิญญาณปกป้องทั้งคู่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า